สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับ
ตรวจสภาพรถครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกเลยนะฮะก่อนที่รถทุกคัน
อ่า ไม่พี่ต้องให้ผมถามพี่เด็ผมจะสัมภาษณ์พี่นี่ vlog ผม
อ๋อเหรอ
เออ
ก็เล่าให้ฟังไง
โจ
มาเล่าให้ฟังไงว่าเนี่ยในการ
5 4 3 2 action
เอาหมดแล้วนี่ก็คือขั้นตอนแรกนะครับสำหรับนักแข่งแล้วก็รถ drift ทุกคันนะครับจะต้องผ่านการตรวจสภาพจากพวกผมก่อนนะครับนี่
หลักๆหลักๆพี่ตรวจอะไรบ้างครับ
ขั้นตอนก็คือหลักๆก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะฮะก็จะมีอย่างแรกเลยเราดูตั้งแต่หน้ารถเลยรอบรถเลยสิ่งที่ต้องสังเกตอย่างแรกเลยใช่
พาไปดูหน่อยได้ไหม นะฮะ หน้ารถเราดูตรงนี้
สติกเกอร์หูลาก สติกเกอร์หูลากนะฮะ
อันนี้คือสติกเกอร์หูลาก
คือซึ่งสำคัญเวลาเรามีเกิดอุบัติเหตุในสนามอะไรเงี้ยทีม
อ่า
marshal ก็จะได้รู้ว่าเขาควรลากตรงไหนด้วยความรวดเร็วแล้วก็ไฟหน้าควรติดทั้งสองข้าง
อยู่ตรงนี้นะ
แล้วก็พอเปิดฝากระโปรงมามีถังดักไอน้ำมัน
ซึ่งก็คือตัวนี้นี่เอง
ใช่ลักษณะอย่างนี้
นะครับ แต่แล้วแต่ว่าคันไหนจะเอาไว้ตรงไหน
และนี่สำคัญสำหรับ และพอมาข้างรถนี่สิ่งสำคัญสำหรับการให้คะแนนนี่คือสติกเกอร์ตรงล้อ
อ๋อ
เราจะดูว่า รถอยู่ในอาการ drift หรือเปล่านอกจาก
ที่เห็นว่ารถ drift ส่วนมากเขาติดติ๊กเกอร์ที่ล้อกันก็เพราะอย่างนี้นี่เองเท่อ๋อ
เท่ พอมาถึงด้านในสิ่งสำคัญก็คือถังดับเพลิงถังดับเพลิง
อ่าครับ
ถังดับเพลิง ออกมาทางนี้ ฝาครอบแบตฝาครอบแบต อ้าวเฮ้ยแล้วเขายังติดไม่เสร็จเลยลงไปได้แล้วเหรอ
ฝาครอบแบตโอเค
คนจะนี่ ตัวนี้สำคัญตัวตัดไฟ
อะไรนะครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้ตัวตัดไฟเวลาเกิดอุบัติเหตุในสนามเงี้ยทีม marshal สิ่งแรกที่เขาจะปฏิบัติก็คือเขาตัดไฟรถตัดระบบไฟทุกอย่างในรถ เพื่อไม่ให้เกิดประกายไฟ
อ่าฮะ
นี่ไฟเบรกหน้าหลัง ไฟเบรกหน้าหลังมันจะเป็นอย่างนี้ LED ข้างหน้าก็จะมี
อ๋อข้างหน้าก็จะมีเหมือนกัน
ข้างหลังก็จะมี
ลงนิวเจนกับอะไรจำได้ไหม สนามนี้น่าจะมีสีด้วยนะ สีด้วยใช่ไหม
อันนี้มีผลในการตัดสินว่าเราใช้เบรกหรือเปล่า
อ๋อ
ใช้เบรกในการแต่งอาการรถหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ข้างหลังก็เช็คแค่ไฟเบรกสองข้างติดแล้วก็ เหมือนเดิมสติกเกอร์หูลากเอาไว้ service ใช่
หลักๆก็จะประมาณนี้
สิ่งต่อมาก็คือจะเป็นชุดนักแข่ง
อ๋อซึ่งตัวยืนของงานเนี้ยกำลังตรวจสอบอยู่นะครับผม
ใช่ ชุดนักแข่งทุกอย่างก็จะเป็นกันไฟต้องมีผ่าน FIA นะฮะมาตรฐานของ FIA ก็คือทุกอย่างจะกันไฟหมดแล้วทุกหมวกชุดถุงมือรองเท้า พอทุกอย่างผ่านการตรวจสภาพหมดเรียบร้อยนะฮะก็จะได้รับสติกเกอร์แบบนี้ ถึงจะทำการซ้อมและทำการแข่งได้
อ๋อก็จะมีลายเซ็นของผู้ตรวจด้วย
ใช่
โอเคเยี่ยม
ซึ่งคือ ไอ้ช้างนั่นเอง
โอเคครับผมอ่ะลาหน่อยได้ความรู้เยอะเลย
ใช่ครับ ยังไงนี่ก็คือความรู้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ารายละเอียดต่างๆ ปลีกย่อยมีอะไรอีก ที่น่าสนุกและน่าสนใจอีกเยอะแยะเลยครับ